ทำไมกองทัพอากาศไทยถึงเลือกซื้อเครื่องบินฝึกโจมตีเบา AT-6 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Wolverine นั่นเอง มันมีอะไรดี ทำไมต้องเป็นรุ่นนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องรู้เรื่องจะพาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยีที่น่าสนใจรอบตัว วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่กำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดในวงการทหารของบ้านเรา ถ้าใครได้ยินชื่อ Wolverine อาจจะนึกถึงซูเปอร์ฮีโร่ตัวดัง แต่สำหรับวงการเครื่องบินแล้ว Wolverine คือฉายาของเจ้า AT-6 ที่กองทัพอากาศไทยของเราเพิ่งเซ็นสัญญาจัดซื้อไปหมาดๆ เจ้าเครื่องบินรุ่นนี้ผลิตโดยบริษัท Beechcraft จากสหรัฐอเมริกา และเป็นเครื่องบินที่เรียกได้ว่าอเนกประสงค์มากๆเลยครับ จุดเด่นของมันคืออะไร มันไม่ใช่เครื่องบินรบหลักอย่าง เอฟ สิบหก หรือ แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen ที่มีไว้เพื่อต่อสู้ในระดับสูงนะครับ แต่เจ้า AT-6 ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินฝึกนักบินให้คุ้นเคยกับภารกิจโจมตีเบา แต่ในขณะเดียวกันมันก็สามารถติดอาวุธและปฏิบัติภารกิจจริงได้ เช่นการโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวนทางอากาศ หรือแม้แต่การสนับสนุนกำลังพลภาคพื้นดิน มีเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาที่จับต้องได้ นักบินจะได้ฝึกใช้ระบบอาวุธและอุปกรณ์ที่ทันสมัยเหมือนกับเครื่องบินรบราคาแพง แต่มันมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงและปฏิบัติการที่ถูกกว่ามาก ทำให้กองทัพสามารถประหยัดงบประมาณได้อย่างมหาศาล เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและประหยัดน้ำมัน มันใช้เครื่องยนต์ใบพัดทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเครื่องยนต์เจ็ตมากๆ คำถามสำคัญคือทำไมต้องเป็น AT-6 คำตอบนั้นไม่ใช่แค่เรื่องราคาถูกอย่างเดียวครับ แต่มันคือเรื่องของความคุ้มค่าและยุทธวิธีในการรบยุคใหม่ ตอบโจทย์ภารกิจปัจจุบัน กองทัพอากาศต้องการเครื่องบินที่สามารถทำภารกิจลาดตระเวนและโจมตีเบาได้ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งไม่รุนแรง หรือในภารกิจปราบปรามการลักลอบค้าขายยาเสพติด การส่งเครื่องบินรบราคาแพงอย่าง เอฟ สิบหก ไปทำภารกิจแบบนี้อาจจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุครับ AT-6 จึงเข้ามาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ได้อย่างลงตัว เป็นสะพานเชื่อมสู่เครื่องบินรบหลัก นักบินที่ฝึกกับ AT-6 จะมีทักษะและประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับการบังคับเครื่องบินรบหลักมากขึ้น ทำให้การเปลี่ยนผ่านไปขับ เอฟ สิบหก หรือ Gripen ในอนาคตเป็นไปอย่างราบรื่น เป็นพันธมิตรกับสหรัฐ การซื้อเครื่องบินจากสหรัฐยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองประเทศ และยังได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่ทันสมัย และการสนับสนุนด้านต่างๆ จากพันธมิตรอีกด้วย เอาละครับ หลังจากที่เราได้เกริ่นนำกันไปแล้วว่าทำไมกองทัพอากาศไทยถึงเลือกเจ้า เอ ที Wolverine มาเป็นเขี้ยวเล็บใหม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบถึงพริกถึงขิงเลยครับว่า เจ้าเครื่องบินลำนี้มันผลิตที่ไหน มีความสามารถอะไรบ้าง เทคโนโลยีสุดล้ำที่ว่ามันคืออะไร แล้วราคาค่าตัวของมันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ ผลิตที่ไหน ความสามารถและเทคโนโลยีสุดล้ำ ค่าตัวของ Wolverine ไปเจาะลึกกันเลย หลายคนสงสัยว่าเครื่องบินลำนี้เป็นของประเทศไหน คำตอบก็คือเจ้า AT6 เนี่ยเป็นผลผลิตจากบริษัท Textron Aviation ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Beechcraft ที่ตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกาครับ และโรงงานที่ผลิตเจ้าเครื่องบินรุ่นนี้อยู่ที่เมืองวิชิตา รัฐแคนซัส สหรัฐอเมริกาเลยครับ พูดง่ายๆ คือของแท้ส่งตรงจากอเมริกานั่นเอง มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ ถึงแม้ว่าภายนอกมันจะเป็นเครื่องบินใบพัด แต่ข้างในนี่ล้ำสมัยสุดๆ ไม่แพ้เครื่องบินไอพ่นเลยครับ ห้องนักบินแบบ Glass Cockpit หน้าจอแสดงผลดิจิทัลทั้งหมด นักบินจะได้รับข้อมูลสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ ข้อมูลภารกิจ หรือข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอเหล่านี้ทำให้การควบคุมและตัดสินใจทำได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ระบบควบคุมภารกิจ เอ สิบ เอ็กซ์ Combat Mission System ระบบนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ เพราะมันเป็นระบบเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินโจมตี เอ สิบ Thunderbolt สอง ของกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ขึ้นชื่อเรื่องการโจมตีภาคพื้นดินอยู่แล้ว บอกเลยว่าไม่ใช่เครื่องบินฝึกธรรมดาแน่นอนครับ รองรับอาวุธที่หลากหลาย AT6 มีจุดติดตั้งอาวุธ Hard Points ถึง เจ็ด จุด เช่น ปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ปืนกล เอ็ม สาม Machine Gun ยิงได้รัวๆ เหมาะสำหรับโจมตีเป้าหมายบนพื้นและยานพาหนะเบา จรวดอากาศสู่พื้น Hydra เจ็ดสิบ ใช้ยิงใส่กลุ่มเป้าหมายหรือสิ่งปลูกสร้าง มีทั้งหัวรบธรรมดา และหัวรบระเบิดแรงสูง จรวดนำวิถีเลเซอร์ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire หรือ เอ พี เค ดับเบิลยู เอส แม่นยำสูง ใช้ทำลายเป้าหมายเฉพาะจุด เช่น รถถัง หรือฐานยิงของศัตรู ระเบิดนำวิถี จี บี ยู สิบสอง Paveway สอง จี บี ยู ห้าสิบแปด ใช้เลเซอร์หรือ จี พี เอส ชี้เป้า เหมาะสำหรับโจมตีอาคารหรือเป้าหมายขนาดใหญ่ ระเบิดทั่วไป เอ็ม เค แปดสิบ เอ็ม เค แปดสิบสอง แบบไม่มีกลไกนำวิถี ราคาถูก ใช้ทิ้งโจมตีพื้นที่กว้าง ระบบสำรวจและตรวจการ Sensor Pod ไม่ใช้อาวุธโดยตรง แต่ช่วยให้หาและล็อกเป้าแม่นยำขึ้น ใช้ตอนกลางคืนได้ด้วยกล้องอินฟราเรด ค่าตัวของ Wolverine มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือราคา กองทัพอากาศไทยของเราจัดซื้อเจ้า AT6 ที เอส รุ่นที่ปรับแต่งมาให้ตรงกับกองทัพไทยจำนวน แปด ลำ พร้อมอุปกรณ์อะไหล่ ระบบสนับสนุนการฝึกอบรมและอื่น ๆ รวมมูลค่ากว่า สี่พันหกร้อย ล้านบาทครับ ซึ่งเป็นโครงการผูกพันงบประมาณ ห้า ปี ถ้าลองคำนวณคร่าวๆ ก็ตกอยู่ที่ลำละประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ฟังดูเหมือนจะแพงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเทียบกับเครื่องบินรบราคาหลักพันล้านหรือหมื่นล้านบาทแล้ว เจ้า AT6 ถือว่ามีความคุ้มค่ามาก ๆ ทั้งในแง่ของสมรรถนะ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติที่ถูกกว่าหลายเท่าตัว สรุปได้เลยว่าการจัดซื้อครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่รอบด้านและมองการไกล เพราะนอกจากจะได้เครื่องบินที่มีความสามารถตรงตามภารกิจแล้วยังช่วยประหยัดงบประมาณ และพัฒนาบุคลากรของทัพฟ้าได้อย่างยั่งยืนครับ เป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลเชิงลึกของเจ้า เอ ที Wolverine ที่เรานำมาฝากกันวันนี้ จะเห็นได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกธรรมดาธรรมดา แต่คือเครื่องบินโจมตีเบาที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ สมฉายาเขี้ยวเล็บใหม่ของทัพฟ้าจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ